ก็สวัสดีทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาแต่งหน้ากันในลุคของน้องเมญ่า Miss Thailand World ปี 2014 คือแบบอ๋อยชอบมากชอบน้องเมญ่ามาก <laughs> เลยบอกว่าเฮ้ยแต่งหน้าตามดีกว่าวะทำ how to ดีกว่า แล้วก็ไปเริ่มกันทำ how to กันเลยดีกว่านะเย่ก็เลยเดี๋ยวเราขอไปแปลงร่างนิดนึงคือจะไปใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็ติดสติกเกอร์ทำตาสองชั้นแวบ โอเคเรียบร้อยแล้วก็สติกเกอร์แล้วก็คอนแทคเลนส์ซึ่งคอนแทคเลนส์ใส่ของ Gio Glamour Grey โอเคเราก็จะมาเริ่มกันในส่วนของผิวก่อนเลยอันดับแรกคือเราต้องผิวแทนแบบเขาว่าเขาผิวแทนแล้วสวยมาก เอ๊ะแล้วเราจะสวยเหมือนเขาไหม <laughs> อันนี้ไม่รู้เลยนะต้องมาลองดูกันสิ่งแรกที่เราใช้ก็จะเป็นอันนี้ Revlon Color Stay สี Toast 370 เราจะใช้เจ้าตัวนี้แหละในการเปลี่ยนสีผิวให้ผิวของเรานั้นดูเป็นผิวสีแทน ลุย เอาแค่เสร็จแล้วหน้ากับคอส่วนตัวนั้นเดี๋ยวเราจะไปทำทีหลังเนาะแต่งหน้าให้เสร็จก่อนต่อมาเราจะทำการไฮไลท์โดยเราจะใช้ตัวนี้ เป็นคอนซีลเลอร์ใต้ตาของโลล่าซึ่งมันสีดีมากแล้วก็เจ๋งมากเราจะมาทำการไฮไลท์หน้า โอเคลงไฮไลท์เสร็จแล้วคือก็ประมาณนี้คือจะไม่ได้ไฮไลท์เยอะเวอร์แบบใครดีอะคิมคาร์ดาเชียน นะไฮไลท์แบบ ต่อมาเราก็จะทำการเซตผลิตภัณฑ์เนื้อครีมด้วยฝุ่นตัวแรกเราก็เซตตัวนี้ แม็กแป้งของแม็กก็จะเป็นตัวสีปกติที่เราใช้กับผิว เราก็จะทาตรงส่วนที่เราทำการไฮไลท์ไป เห็นเขาว่าแป้งตัวนี้นะเห็นในจีบันมีคนมาลงเอาไว้ว่า อะไรนะเขาออกแพ็กเกจใหม่เป็นแบบมีกระจก เป็นตัวฝาทึบแล้วมีกระจกข้างในต้องไปโดนคือใช้นี้แล้วเพลียมากบอกเลยเพราะว่ากระจกไม่มีอ่ะแล้วเวลาเราพกออกไปนอกบ้านนี่มันใช้ยากมากตัวเนี้ยไฮไลท์เสร็จแล้วต่อมา shading เราจะ shading กันเลยเราจะใช้เป็นตัวนี้บาฮามามามา อ่ะฮะ โอเคเสร็จแล้วเรามาเริ่มที่คิ้วกันเลยเนาะเขียนคิ้วนี้เราจะใช้เป็นของ Benefit ตัวนี้ จะเป็นแบบฝุ่น อุ้ย <laughs> คือข้างในเขาจะมีแหนบมาให้อันหนึ่งแล้วก็ที่เขียนคิ้วอีก2อัน ซึ่งร่วงไปแล้ว1อันก็ไม่ค่อยได้ใช้นะก็ตัวนี้ อันนี้จะเป็นแบบครีมเอาไว้จัดขนคิ้วอันนี้เป็นแบบฝุ่น โอเคเขียนคิ้วเสร็จแล้วเมื่อกี้ลืมบอกตัวนี้จะเป็นสีบราวน์ ต่อมาปัดเส้นขนคิ้วกันนิดนึงซึ่งเราดูเส้นขนคิ้วของเมญ่าเขาใช้เป็นสีแบบว่า น้ำตาลเทา แต่ว่าอันนี้เราขอได้ปะเราไม่ขอใช้สีน้ำตาลเทาเพราะว่า ลองแล้วมันพัง <laughs> หน้าไม่รอดอะคือเป็นคนที่บอกว่าคิ้วเข้มไม่รอดไงอันนี้เลยจะขอเป็นสีน้ำตาลทองแล้วกันของ Facio สี Golden Brown ที่ใช้บ่อยๆในคลิปของเรานะขอน้ำตาลทองนะน้ำตาลเทาไม่ไหวจริงๆ เสร็จแล้วต่อมาเรามาลุยกันที่งานตา ซึ่งงานตาเราจะใช้เป็น palette อันนี้เลย MUA Undress Me Too เป็น palette ที่เรารักที่สุดใน3โลก เพราะว่ามัน แต่งได้หลายลุคแล้วก็แต่งง่ายแล้วก็ใช้ง่ายสำหรับสีแรกที่เราใช้ในการลงเป็น base เราจะใช้3สีผสมกันนั่นก็คืออันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ คือลองดูแล้วไงคือมันรอดไงคือมันโอเคไง ก็สับอันนี้ผสมกันฮิฮิ ก็จะลงประมาณนี้ลงมาถึงหัวตาด้วย คือดูจากในรูปภาพหัวตาเขาก็วิงวิงอยู่นะ แล้วก็เกลี่ยขอบนิดนึงให้มันไม่เป็นเส้นมากเกินไปมันจะดูโป๊ะ เอานิ้วนี่แหละเกลี่ยง่ายดี เสร็จแล้วต่อมาลงสีน้ำตาลกันนะจ๊ะที่รักสีน้ำตาลนี้เลย วาดเบ้า นี้ดูน่ากลัวนะ เป็นเส้นเชียวเดี๋ยวเกลี่ยขอบให้มันฟุ้งๆนิดนึงใช้แปรงฟูๆ อย่างนี้ เสร็จแล้วจากนั้นใช้สีดำ ลงตรงบริเวณหางแล้วก็ลงมาข้างล่างด้วย ครึ่งตาล่างแล้วก็หาง ให้ดูเข้มๆ ลุย เดี๋ยวเกลี่ยสีนิดนึงให้มันฟุ้งๆ มันดูเป็นเส้นขอบๆ ชัดเกินไปไม่สวยนะ โอเคพอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้สีสว่างลงใต้ท้องคิ้วนิดนึงเวลานี้ ฟรืบ ฟรืบเรียบร้อย อ่ะ ลงนิดเดียวพอเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเขียนขอบตาล่างกันนิดหนึ่งจะใช้เป็นตัวนี้ Maybelline ก็จะเขียน waterline โอเคเสร็จแล้วต่อมาอายไลเนอร์ซึ่งวันนี้เรามีของเล่นใหม่เหรอแก ก็คืออันนี้ Benefit They're Real ก็จะเป็นประมาณนี้นะก็จะหมุนมากๆอย่างนี้แดนคือหัวเขาก็จะแบบว่านะเก๋เป็นหัวพู่กันอย่างเงี้ย เวลาใช้เราก็จะหมุน หมุนเยอะนิดนึงแล้วเราก็จะรอให้เขาไหลลงมาซึ่งเขาบอกว่าเป็นอะไรที่เจ๋งเป้งเลิศเลอ perfect เลอค่ามากอันนี้คือความจริงเขาจะมีที่อุดด้วยอ่ะเป็นสีส้มๆอ่ะ แล้วเราไม่รู้ว่าเราทำหายไปไหนแล้วอะแก มันจะต้องมีที่อุด เซ็งมากเลยนะตรงนี้ พอผลิตภัณฑ์มันไหลออกมาแล้วก็ทำการเขียนได้เลยซึ่งเขียนง่ายมากมาลุย โอเคเรียบร้อยแล้วคือเจ้าตัวนี้เนี่ยเวลาเราเขียนเสร็จแล้วใช่ปะคือเส้นน่ะมันจะเป็น เนื้อ matte มันจะเป็นสีดำเนื้อ matte คือมันจะไม่เงาเงาเหมือนกับพวกอายไลเนอร์ที่เป็น อายไลเนอร์ pen liner หรือว่าจะเป็นแบบจุ่มๆทั่วไปแบบนั้นมันจะเป็นเงาเงาไงแบบนี้พอเสร็จแล้วจะเป็นเนื้อ matte แล้วก็คือมันแห้งเลยโดยที่เราไม่ต้องบอกว่านั่งรอแล้วก็ผัด รอแห้งนะลืมตาไม่ได้นะถ้าลืมตาเลอะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบนั้นเกลียดมากคือไม่ชอบคือมันบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเลิศเจ๋งแต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งคือ บางทีเนี่ย มันรอผลิตภัณฑ์ลงมานานหน่อยนึงแล้วก็ตอนซื้อครั้งแรกอ่ะคือเราหมุนอยู่ประมาณ100ทีอ่ะหมุนแก๊กแก๊กแก๊กประมาณ100ทีนั่งนับอยู่อ่ะกว่ามันจะไหลออกมาตอนแรกนึกว่าเฮ้ย เอ๊ะหรือว่าเราได้อันไม่ดีมาวะทำไมมันไม่ไหลออกมาสักที <laughs> เขาบอกเลยว่าเจ๋งมากอันนี้เราก็เขียนง่าย เหมาะกับมือใหม่มากอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปติดขนตาปลอมบนและล่างจะไม่ปัดขนตาเพราะว่าหนึ่งเหตุผลเลยขี้เกียจล้างขนตา <laughs> คือเวลาปัดมาสคาร่าคือมันล้างยากอ่ะคือมันเป็นอะไรที่ล้างยากที่สุดแล้วเราต้องแบบมาค่อยๆบรรจงล้างทีละเส้นทีละเส้นคือขี้เกียจมากเราก็จะทำการติดขนตาปลอมบนและล่างเลยเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งแวบ โอเคขนตาปลอมงานขนตาปลอมเสร็จเรียบร้อยแล้วคือ ใช้ขนตาบอกต่อเบอร์ P047 P047 อันนี้ซึ่งเป็นขนตาเบอร์โปรดของเรามากๆซื้อตุนไว้ด้วยแหละเธอเต็มเลย <laughs> ส่วนขนตาล่างก็อันนี้เหมือนกันคือ ประมาณนี้ใช่ไหมแต่ขนตาล่างใช้นี้เพราะว่าลืมเอาขนตาล่างฟุ้งฟริ้งสวยงามมาก็เลยต้อง adapt apply กันโดยใช้คือเวลาเราใช้ขนตาใช่ปะเราจะตัดเพื่อเอาตัวออกมาใช้มันจะเหลือตรงเนี้ยมันจะติดอยู่ที่ตรงเนี้ยเห็นปะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย มันก็จะติดอยู่เป็นเศษเอาตรงนี้แหละมาติดทำขนตาล่างแล้วก็ตรงไหนที่มันยาวๆแล้วก็ใช้กรรไกร เล็มๆนิดหนึ่งเล็มให้มันสวยงามก็จะได้ประมาณนี้ คือดูจากรูปของเมญ่านะเดี๋ยวซูมเข้าไปก่อนซูมเฟิร์ฟเฟิร์ฟเฟิร์ฟ เห็นขนตาล่างป่ะเขาติดขนตาล่างด้วยนะเห็นป่ะเราก็ต้องติดเหมือนกันโอเคเสร็จแล้วต่อมาเราจะทำการปัดแก้มกันหน่อยซึ่งปัดแก้มเราใช้ตัวนี้ Essence Sun Club สีเบอร์1 Natural ไม่อยากจะเปิดให้ดูเลยนะเพราะมันป่นปี้เป็นผงลงมาบ้างเห็นป่ะพอมันเห็นตรงนี้เป็นเหล็กอ่ะมันก็จะแบบหลุดๆมาแบบเป็นผงๆอะเป็นสีส้มๆความจริงเนี่ยเขาเป็น bronzer นะแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันส้มไปแฮะ เราก็เลยเอามาทำเป็น blush ปัดแก้มได้ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะลงสีพีชทับอีกนิดนึงอันนี้เป็น Sivanna Color สีอะไรเวเบอร์09ตรงบริเวณแถวๆเนี้ย ต่อมาเราก็จะใช้เป็นลิปสติกทาปากกันดีกว่า2สีก็เป็นเลฟลอนกับคาทริสเลฟลอนจะเป็นสี750ก็จะเป็นสีส้มเข้มๆแดงๆหน่อยนี้จะเป็นคาทริสสีนูดๆหน่อยเพื่อทำการเบรกสีให้มันเบาลงนิดนึงเราจะใช้อันนี้ก่อน ประมาณนี้คือสีมันจะแรงไปหน่อยไงเพราะว่ามันจะเป็นส้มๆแดงๆเราก็จะทำการเบรกสีด้วย ตัวนี้ให้สีมัน soft ลงมาหน่อยนึง นะเสร็จแล้วต่อมาเราจะมาจัดการในส่วนของตัวกันซึ่งตัวเนี่ยคือเราจะขอไม่ใช้พวกผลิตภัณฑ์เนื้อครีมอย่างรองพื้นตัวเมื่อสักครู่มาทาเพราะว่ามันเปลืองมากมากเราก็จะใช้เป็น bronzer ตัวนี้ ของริมเมล กับ พับที่ทำการชุบน้ำมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำการทาที่ตัว ดู บ้า สีก็จะเข้มนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปทำการทาให้ทั่วตัวแล้วก็ไปแปลงโฉมใส่วิ่งใส่เสื้อผ้ามาให้เสร็จทีเดียวเลยนะ ช่วย โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นอย่างไรบ้าง เมญ่าไหวไหม เมญ่านั้นเมญ่าแต่นี้ย่าของเมย์ <laughs> ซึ่งบอกเลยว่าเมื่อกี้ไปทำตัวมาคือ bronzer แน่นมากตอนนี้แบบพอไหวปะมันก็ยังดูขาวๆอยู่เนาะเพราะว่าถ้าอยากจะให้ดูแบบว่าเป็นแทนจริงๆมันต้องใช้ผลิตภัณฑ์เนื้อครีมในการลงอะเนาะแต่ว่าก็โอเคดูถ่ายไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ออกไปเดินที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ถ่ายขำๆซึ่งประมาณนี้แต่ การที่เราจะแต่งลุคนางงาม โดยที่เขาเป็นนางงาม โดยที่เราเป็นนางอะไรดีนางงอม <laughs> เราจะไม่ complete look ได้ถ้าเราไม่มี แทนมงกุฎแก
และ Miss Thailand World ประจำปี 2014 ได้แก่ หมายเลข 12 ครับนนทวัฒน์ทองเหลงเมญ่าครับ
ค่ะ แสดงว่า ตำแหน่งรองอันดับ2 miss
ในโลกนี้ หนึ่งในร้อยเธอคือดวงดาวที่คอยนำทาง รอยยิ้มของเธอเปลี่ยนแปลงขึ้น
เดี๋ยวก่อน ได้ข่าวว่าเพลงที่เปิด เป็นเพลงของ Miss Thailand Universe แต่นี้ Miss Thailand World เอ๊ะ ผิดเพลงว่ะผิดเวทีแล้วแก <laughs> ก็ประมาณนี้เนอะก็สำหรับลุคของเมญ่าก็ประมาณนี้ก็ถ้าไม่ถูกใจใครไม่โดนใจ คนรักนางงามยังไงก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่า เขาสวยขนาดนั้นน่ะเขานางงามอ่ะแต่นี่ไม่ใช่อ่ะโอ้ก็พยายามที่สุดแล้วก็แค่นี้แหละเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วก็อย่าลืมติดตามชมกันคลิปหน้าว่าเราจะแต่งลุคอะไรกันต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย เดี๋ยวก่อนเราต้องโบกมือแบบนางงาม ทำอย่างนี้ปะ <laughs> เอาเป็นว่าบ๊ายบายดีกว่าบ๊ายบาย
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ ครั้งเดียวได้ชมสมัครพิรมรักใคร ผ่านถูกใจไม่ร้างลา นำคำลือเรื่องไปทั่วทั้งเมืองนานมาจงว่าวิไล งามตาดังเทพธิดา องค์หนึ่ง มาเห็นเต็มต ลอยพารำพึงติดตรึงชวนให้คะนึง อาจิน เห็นเพียงนิดเดียวให้ทราบเสียววิญญาได้ชมโฉมหน้าดังหยาด